สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย MaNoTeGamer นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ EVE เช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นนะครับเนื่องจากว่าคลื่นในเซิร์ฟ EVE ของเราเนี่ยนะครับจะแตกต่างจากปกตินะครับคือไม่ใช่คลื่นแบบทั่วๆไปเนาะในคลื่นแบบปกตินะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคลื่นลมสงบนะฮะคลื่นไม่ได้รุนแรงสภาพอากาศ สดใสในคลื่นลมที่ไม่ปกตินะครับก็อาจจะมีฝนบางๆเล็กๆน้อยๆนะครับ และในบางครั้งถ้าเกิดคุณแจ็คพอตนะครับ คุณขับมาในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับคุณก็จะเจอเข้ากับ นี่ ทะเลแกลลายอันแสนโหดร้ายคลื่นลมรุนแรง ฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กเรือแจวลำนี้จะสามารถผ่านท้องทะเลอันแสนน่ากลัวลำนี้ไปได้หรือไม่นะฮะ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปใน part ก่อนๆเนาะว่าในทีมของเพื่อนๆเนี่ยควรจะมีต้นหนสักหนึ่งคนนะครับ ทำไมครับทำไมต้องมีต้นหนเพราะว่าต้นหนจะมีสิ่งนี้ครับ ต้นหนจะมี log pose นะครับ ถ้าเกิดแค่ต้นหนในทีมของคุณใช้งาน log pose นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นอะไรไหมครับ คลื่นลมสงบครับ คลื่นจะสงบลงแต่ว่าฝนฟ้าคะนองจะยังมีอยู่เนาะเพื่อให้คุณทราบว่านี่คือพื้นที่ของ ทะเลเดือดนะ พื้นที่ของทะเลเดือดนะครับ แล้วถามว่าเอ้าแล้วแค่ต้นหนคนเดียวหรือเปล่าที่เห็นสภาพอากาศแบบนี้ไม่ครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีต้นหนอยู่ในทีมอยู่บนเรือนะครับ รอบๆตัวต้นหนทั้งหมดก็จะเป็นสภาพเดียวกันหมายความว่าก็จะไม่เจอคลื่นเลยนะครับในหนึ่งทีมควรมีต้นหนอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อให้ไม่ต้องเจอกับคลื่นลมรุนแรงแบบนั้นนะเพราะว่ามันเสี่ยงกับการที่เรือเอนเรือคว่ำนะครับแล้วก็ไปไม่ถึงที่หมายเนาะ แต่คราวนี้เป็นคำถามนะครับคำถามว่า พี่แล้วผมมาคนเดียวอ่ะผมมาคนเดียวผมไม่มีเพื่อนเลยหรือไม่ก็แบบมากันสองคนคนนึงเป็นเชฟคนนึงเป็นหมอ ต้องมาเจอคลื่นอย่างนี้ทุกครั้งเหรอไม่ไหวนะจะไปหาต้นหนมานั่งอยู่บนเรือด้วยตลอดได้ยังไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมีอยู่หนึ่งวิธีนะครับก็คือต้นหนเนี่ยสามารถ craft log pose จำลองให้เพื่อนๆได้ นะครับต้นหนสามารถ craft log pose จำลองให้เพื่อนๆได้เพื่อนๆก็แค่ไปขอซื้อจากต้นหนมานะครับ แล้วก็พอใส่ปุ๊บก็จะมีสถานะ log pose จำลองขึ้นที่แถบด้านล่างเห็นไหมนะครับแล้วก็ที่มือของตัวละครเนี่ยนะครับอาจจะไกลหน่อยนะที่มือของตัวละครเนี่ยก็จะใส่ log pose อยู่ที่ข้อมือนะครับแล้วก็ให้ผลแบบเดียวกันกับ log pose ของต้นหนเลย เนาะก็คือก็จะไม่เจอคลื่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า log post จำลองเนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่แค่ 3 วันนะครับ คุณสมบัติของมันจะอยู่แค่ 3 วัน จากนั้นก็จะหายไปเนาะ เป็นไงบ้างครับระบบคลื่นของเซิร์ฟ EVE นะครับ ก็ระบบคลื่นนี้จะเป็นการสุ่มเกิดทั่วทั้งแผนที่เลยนะฮะเพื่อนๆสามารถพบเจอคลื่นลมรุนแรงนี้ได้ทุกที่เลยนะครับ แต่มีข้อยกเว้นอยู่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นบริเวณใกล้เมืองเนาะถ้าเกิดเป็นเมืองหรือเป็นเกาะเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นพายุรุนแรงแบบนี้ จะเกิดแค่ในทะเลเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าอยากปลอดภัยนะครับ ก็มีต้นหนในทีมอยู่1คน หรือไม่ก็หาซื้อ log post จำลองจากต้นหนมาซะนะครับ โอเคถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอยากพูดก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า part หน้าผมจะมาสอนเรื่องอะไรไว้รอดูกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย